สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NSP 198 นะครับ มาแล้วนะครับคุณผู้ชม ตามที่ เอฟ ซี แฟนคลับ หลายท่านนะครับ ต่างคิดถึงลูกชายลีโอ และตามที่ได้แจ้งข่าวไปล่าสุดที่ผ่านมาสำหรับคิวงานของน้องลีโออธิป ในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่วัดบำเพ็ญเหนือ เขตมีนบุรี กรุงเทพมหานคร และเป็นงานบุญใหญ่อีกงานนะครับ และในงานนี้นะครับ ก็จะเป็นงานสมโภชองค์กฐินสามัคคีในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีมหรสพและพบกับคอนเสิร์ตจากลูกชายลีโอ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชม ตามไปให้กำลังใจลูกชายลีโอกันเยอะๆนะครับ งานนี้ชมฟรีตลอดทั้งงานนะครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชม เราจะพาคุณผู้ชมย้อนไปดูคอมเมนต์จากคุณกานต์ทศนะ ที่ได้คอมเมนต์น้องลีโอในรายการไมค์หมดหนี้ ซึ่งขณะนั้นนะครับ น้องลีโอยังแข่งขันในรายการนะครับ และในเทปนี้ก็จะมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ นั่นก็คือคุณกานต์ทศนะ ซึ่งเป็นศิลปินเสริมโชคในเทปนี้นะครับ อย่างที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านนะครับ ต่างทราบดีอยู่แล้วว่า ผลงานเพลงใหม่ เพลงหมดดวงฤทัย ที่คุณกานต์ทศนะเป็นคนแต่งเพลงนี้นะครับ โดยมอบหน้าที่ในการถ่ายทอดอารมณ์ เพลงนี้ออกมาโดยน้องลีโออธิป และผมก็คิดว่าเพลงนี้นะครับ น่าจะเริ่มการถ่าย เอ็ม วี แล้วนะครับคุณผู้ชม จากที่น้องลีโอได้บอกกับคุณเสนาลิง ว่าเพลงนี้นะครับ เพลงใหม่ของน้องลีโอกำลังถ่าย เอ็ม วี แล้วด้วยนะครับ และในความคิดของผมนะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเพลงนี้ และเพลงนี้นะครับ ก็จะต้องเพราะและต้องถูกใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับ อยากที่จะฟังเพลงนี้แล้วนะครับคุณผู้ชม ต่อมานะครับ เราจะพาคุณผู้ชม ย้อนเข้าไปดูคอมเมนต์จากคุณกานต์ทศนะในรายการไมค์หมดหนี้นะครับ เพราะคุณกานต์ทศนะพูดได้ถูกใจและประทับใจมากเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม โดยคุณกานต์ทศนะได้พูดแบบนี้นะครับ โดยคุณเสนาลิง ให้คุณกานต์ทศนะให้กำลังใจน้องลีโอ ขณะที่ครองแชมป์อยู่ณขณะนั้น โดยคุณกานต์ทศนะได้พูดว่าน้องลีโอมีแก้วเสียงที่ดีมาก ร้องเพลงเพราะมาก รู้สึกดีใจมากที่ได้ยินเพลงนี้ ในเด็กยุคใหม่แบบนี้ และยังเห็นเด็กๆแบบนี้ ทุกๆคนร้องเพลงลูกทุ่งแบบผม และเป็นสิ่งที่ผมดีใจมากๆ ดีใจที่เพลงนี้มันยังอยู่ เพลงลูกทุ่งเรายังอยู่ต่อๆไป และวันนี้ลีโอร้องได้ดีมากๆ ต้องชื่นชม ถ้าเป็นสมัยก่อนนี้ ผมจะยอมแพ้คนเสียงดีแบบนี้มากๆเลย ได้ยินเสียงแบบนี้ผมจะถอยตลอด เพราะว่าลูกละเอียดของเขาค่อนข้างเก็บได้ครบ แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ไม่ว่าความฝันต่างๆจะเป็นอย่างไร ขอให้ความฝันสำเร็จในเส้นทางที่ฝันไว้ทุกอย่างครับ เพลงที่น้องลีโอร้องฟังเพลิน ลีโอเป็นคนเสียงคมมาก ลูกเอื้อนคมชอบตรงนี้ อยากให้สู้และฝึกฝนพัฒนาตัวเองต่อไป เชื่อว่าในอนาคต คงจะได้ยินนักร้องที่มีชื่อเสียงที่ชื่อลีโอครับ และอีกคลิปต่อมานะครับ ก็จะประมาณ หก เดือนหลังจากนั้นนะครับ ตอนนั้นน้องลีโอ ก็ยังคงเป็นแชมป์ในรายการอีกด้วยนะครับ ตอนนั้นเป็นลีโอ และตอนนี้ก็ยังเป็นลีโอ ดีใจด้วยครับ กับความสำเร็จในครั้งนี้ เสียงยังเพราะแบบเดิมเลย ลูกละเอียดก็ยังเป๊ะเหมือนเดิม ฝึกฝนพัฒนาแบบนี้ หวังว่ารอบหน้าก็ยังเป็นลีโออยู่ ส่งกำลังใจให้นะครับ ขอให้ทุกอย่างที่ฝันเป็นความจริงทั้งหมดครับ และต่อมาอีกเทปนะครับคุณผู้ชม คุณกานต์ ทศนได้คอมเมนต์น้องลีโออีกครั้ง เสียงสุดยอดมากเต็มทุกคำ ฟังชัดทุกลูก สุดยอดครับ ไม่มีอะไรแนะนำเลย perfect ทุกอย่างแล้ว ส่งกำลังใจให้ทุกสิ่งเป็นอย่างที่ฝันและเป็นจริงครับ และนี่ก็คือคอมเมนต์จากคุณกานต์ ทศนที่ได้คอมเมนต์น้องลีโอในรายการไมค์หมดหนี้ และเป็นสิ่งที่ยืนยันและการันตี ว่าน้องลีโอเป็นที่ยอมรับของศิลปินรุ่นพี่อย่างคุณกานต์ ทศนและที่ผ่านมานะครับ ก็ยังมีผลงานต่างๆมากมาย ให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้ชื่นชม และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชม เราได้เห็นการพัฒนาของน้องลีโอ บนเส้นทางการเป็นศิลปินที่หลายคนต่างหลงมนต์เสน่ห์ในน้ำเสียงของน้องลีโอ และว่าจ้างน้องลีโอไปมอบความสุขภายในงานอีกด้วยนะครับ และคือสิ่งที่หลายคนต่างยอมรับ และให้การไว้ใจ อีกอย่างก็คือน้องลีโอไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่หยุดที่จะเรียนรู้สิ่งแปลกใหม่ และต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้คำปรึกษาในรายการนะครับ ให้คำปรึกษาต่างๆในระหว่างการแข่งขัน และพี่ชายที่แสนดีอย่างคุณกานต์ ทศน ไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงที่แต่งให้น้องลีโอเป็นคนขับร้อง เพราะเพลงนี้นะครับเหมาะกับน้ำเสียงของนักร้อง จึงจะลงตัวและเหมาะสม และเป็นการพิสูจน์อีกครั้งว่าเพลงนี้นะครับ ที่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายท่านต่างรอคอย เพลงหมดดวงฤทัยจะต้องเพราะและติดหู ต้องฟังแล้วฟังอีกอย่างแน่นอนนะครับคุณผู้ชม และผมก็เชื่อและมั่นใจในฝีมือการแต่งเพลงนี้ของคุณกานต์ ทศนและคนขับร้องอย่างน้องลีโออธิป รอติดตามรับชมเร็วๆนี้นะครับ หรือถ้าหากมีข่าวความเคลื่อนไหวใหม่ๆนะครับ ของน้องลีโอ จะแจ้งให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านได้ทราบในครั้งต่อไป ขอขอบคุณในการติดตามรับชม สวัสดีครับ